สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมอาจารย์ชัยธรในรายการสมบัติผลัดกันชมครับ วันนี้มีโอกาสดีเหลือเกินครับแหมมาเจอบ้านในฝันของผมอีกหลังหนึ่งแล้วนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบบ้านที่มันแบบ มันมีน้ำหรือติดริมบึงติดริมทะเลสาบ วันนี้ผมได้มีโอกาสได้มาพบกับ บ้านในฝัน ซึ่งต้องบอกว่า มันเป็นบ้านที่ ใน location อย่างนี้นะครับ แล้วคุณอยู่ในบ้านที่ ออกจากหน้าเข้ามาหน้าบ้าน แล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆ ตรงหลังบ้านของคุณเนี่ย คุณเห็นริมทะเลสาบขนาด 20 ไร่ นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า คุณมีเงิน100 ล้านเนี่ย คุณสร้างทะเลสาบให้กับตัวคุณเองไม่ได้นะ แล้ว บ้านหลังนี้เนี่ย อยู่กรุงเทพนะครับ ศุภาลัยเลข 1ตรงถนนคุ้มเกล้ากรุงเทพนี่เองครับ บ้านเนี่ยนะครับต้องบอกว่า บ้านเนื้อที่ 366 ตารางวานะครับ มีพื้นที่ใช้สอย 2 หลัง ซึ่งเป็นบ้านแฝดนะครับ 2 หลังรวมกันเนี่ยเป็นพันกว่าตารางเมตร 10 ห้องนอน 8 ห้องน้ำ 2 ห้องรับแขกขนาดใหญ่ และทุกตึกทุกหลังก็มีห้องแม่บ้านพร้อมห้องอาบน้ำหมด บรรยากาศส่วนตัวอย่างนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าพื้นที่ 366 ตารางวา ถ้าวันนี้อยู่แถวถนนรัชดาเลียบทางด่วน ไม่ต่ำกว่า 300 ล้านนะครับ ไม่ต่ำกว่า 300 ล้าน แต่ที่นี่21 ล้าน ผมไม่ทราบว่า
ณวันนี้คุณจะหาเงิน 21 ล้าน ถ้าคุณเอาเงิน 21 ล้านไปซื้อคอนโดที่ทองหล่อ
ผมว่าไม่ถึง100 ตารางเมตรหรอกครับ แต่บรรยากาศที่คุณเห็นเหมือนกับที่ผมเห็นเนี่ย มีศาลาริมน้ำอยู่2 แห่ง แล้วก็พื้นที่ตรงด้านหลังเมื่อคุณมองเห็นจากทางด้านหลังของผมไปเนี่ยนะครับ ความสุขส่วนตัว ที่คุณจะให้กับครอบครัว แล้วมันเหมาะมากที่คุณจะอยู่กับ พ่อแม่ ตัวคุณเองครอบครัวของคุณเพื่อเป็นสังคมของความอบอุ่น เราไม่จำเป็นนะครับที่เราจะต้องออกไปทำงานข้างนอก การลงทุนสำหรับหลังนี้ต้องบอกว่า ถ้าคุณซื้อเสมือนหนึ่งคุณได้อยู่ได้อาศัย ปรับเงินอีกนิดหน่อย คุณทำเป็นสตูดิโอ เพื่อที่จะจัดงาน wedding จัดการแสดง มันเหมาะมาก นี่ถ้าเกิดอาจารย์ชัยธรเนี่ยนะครับ ไม่มีบ้านหลายหลัง ก็คงจะต้องมาอยู่ที่นี่ หรือว่าถ้ายังไม่มีใครเอาอาจารย์ชัยธรอาจจะอยากได้ไว้เองนะครับ
สนใจอยากได้บ้านหลังนี้ในราคา 21 ล้าน
แล้วชอบอกชอบใจคุยกับอาจารย์ได้นะ ลงราคาได้อีก มาพบกับอาจารย์นะครับ 099-282-9142 แล้วเงื่อนไขดีๆ จะเอามาให้กับทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ